สวัสดีครับวันนี้ก็ ตื่นเช้าเนาะวันนี้ตื่นตี 5นะครับเก็บผักตอนเช้าออเดอร์วันนี้ก็ประมาณ100 โลวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเก็บผักกันนะครับก็เวฟข้าวแล้ววันนี้ ได้เป็นไก่เกาหลีของเซเว่นเหมือนเดิมซื้อมาเวฟก็ยังไม่หิวนะครับแต่ก็เวฟไปแล้วเดี๋ยวหิวค่อยมานั่งกินเนาะ100 โลวันนี้ก็จะมีเป็น green oak นะครับซะส่วนใหญ่เนาะประมาณ 700-800 ต้นก็ red oak ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ ก็ตอนนี้รอทีมงานเข้ามาเนาะ ต้องตื่นตี 5เตรียมตัวนู่นนั่นนี่นะครับตอนนี้ก็ นัดทีมงานเข้างาน6 โมงเช้าขออนุญาตไปเติมน้ำผักก่อนนะครับถาดอนุบาลเนาะเราน้ำผักแห้งนะครับเราก็ต้องไปเติมน้ำผักก่อนนะครับถาดอนุบาลอย่าให้น้ำแห้งนะเราเติมน้ำถาดอนุบาลเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับมาเก็บผักเราก็จะต้องเติมน้ำผักอนุบาลของเรานะครับ ให้เขา ไม่ขาดน้ำนะ นี่นะครับเราก็จะมาเติมน้ำผักที่ถาดอนุบาลแบบนี้นะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ นี่เพื่อนเห็นไหมถาดอนุบาลนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ถาดอนุบาลมันแห้งนะครับไม่มีน้ำอยู่ในถาดเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าผักประมาณเนี้ยเราสามารถเติมน้ำได้เต็มถาดเลยให้มันลอยขึ้นมาได้เลยหรือเรียกว่า ลอยน้ำนะเอาฟองน้ำไปลอยน้ำได้เลยนะครับแบบนี้ นี่เราก็ใส่สายยางเติมอย่างนี้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ เติมน้ำผักเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผักกันนะครับหลังคาฝากไว้ดีนะครับก็จะช่วยกันฝนได้ดีนะครับเช้านี้ฝนตกก็จะช่วยกันฝนได้ดีเนาะนี่นะครับเราก็กำลังเก็บ red oak นะครับรถเข็นคันนี้นะก็สามารถใส่ red oak ได้100 ต้นนะครับ red oak ที่เราเก็บมา สวยไหมครับเพื่อนๆอันนี้พี่ไหนก็กำลังเก็บอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ red oak แบบนี้นะครับ สวยไหมสวยไหม แต่เขาก็จะปลูกยากหน่อยหนึ่งนะเขาจะมีแบบต้นแกนๆอย่างนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะ แกนๆนะ แต่ถ้าต้นฟอร์มก็สวยนะเขาก็จะสวยไปเลยเห็นไหมจะฟูใหญ่ นี่ ถือว่าหัวใหญ่นะครับตอนนี้ ต้นใหญ่เราก็พามาดู green oak กันนะครับ green oak เนี่ยวันนี้ค่อนข้างเยอะ700 กว่าต้น780 ต้น นี่ เห็นไหม ด้านหลังนี้ก็เป็น green oak ทั้งหมดเลย นะข้างหน้าเราก็เป็น green oak เป็นผักที่ขายดีครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับใครสนใจก็ถ้าจะปลูกผักสลัดนะ ก็ green oak เราเป็นตัวหลักตัวเริ่มต้นนะครับที่ สามารถซื้อง่ายขายคล่องนะเหมาะสำหรับส่งแม่ค้าสลัดโลหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะครับนี่นะครับ green oak เนาะเขาจะสวยอย่างนี้เลย ตอนนี้หัวหนึ่งนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ150 กรัมถึง200 กรัมนะครับ โต๊ะหนึ่งที่เราปลูกนะก็อยู่ที่240 ต้นนะครับ ผักชนิดอื่นแล้วก็มีนะ mini cos นะครับ red oak นะ ตอนนี้ผักเราก็เริ่มโตพร้อมที่จะเก็บได้หลายโต๊ะแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วนะครับนี่ต้นใหญ่ด้วย มาดูรอบๆนี่ก็เตรียมแพ็คนะครับตอนนี้เตรียมแพ็คแล้วนะครับก็เด็ดใบเสียออกนะครับให้ลูกค้าแล้วนะครับเตรียมแพ็คเนาะใส่ตะกร้าไว้แบบนี้ ม้วนรากแบบนี้นะครับม้วนรากบีบน้ำนะครับเวลาส่งลูกค้าเนาะ นี่ครับเรียบร้อย เตรียมส่งลูกค้าได้มาเก็บผักกันวันนี้นะครับเสียงรบกวนก็อาจจะไม่ค่อยมีนะเพราะเราต่อไมค์แล้วนะ เริ่มกันที่ถุงแรกนะครับวันนี้เก็บทั้งหมดสีเขียว32 ถุงนะกินโอ๊ก32 ถุง ในวันนี้เช้านี้ฝนตกนะครับตั้งแต่เช้าเลย ตี 4 ตี 5นี่เป็นกลิ่นโอ๊กที่ฟาร์มของเรานะครับนี่สวยไหม ขาวๆนะครับ 4 โลกว่านะต้องเอาออกหน่อยนะครับตะกร้า8 ขีด ต้นหนึ่ง ทางใหม่ ที่38 39เสร็จแล้วถุงแรกเราขอตัวไปแพ็คผักก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ตอนนี้เราแพ็คผักได้ทั้งหมด ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนี่เห็นไหม แถวหนึ่งก็จะวาง2ถุงแบบนี้นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับตอนนี้ แป๊บหนึ่งนี่เรามาเพิ่มอีกถุงหนึ่งตอนนี้มันถุงแบบเนี้ยมันคือถุงละ3 โลเนาะ แบบเนี้ยคือถุงละ3 โล ตอนนี้เราทำได้ประมาณครึ่งทางแล้ว เห็นไหมฮะ นี่ ครึ่งทางแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะไปลุยกันต่ออีกครึ่งทางตอนนี้ก็เวลา 8:05 น.แล้วนะครับถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรด้วยก็อาจจะช้าไปนิดนึงนะครับตอนเราไปลุยกันต่ออันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับหายไปหมดเลย ลูกค้ามาเอาหมดแล้ว ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับก็ วันนี้ก็ทั้งหมด100 กว่าโลได้นะครับ เล่นเอาตั้งแต่6 โมงนะครับตอนนี้ก็เวลา 10:30 น.ใช้ได้นะวันนี้ตั้งแต่6 โมงยิงยาวมาเลยนะไม่ได้พักเลยนะครับดูมือดิ มือเปื่อยหมดเลยมือซีดหมดเลย นี่ขนาดใส่ถุงมือนะ ไปเดี๋ยวไปส่งผักด้วยกันดีกว่าบาย ก็ตอนนี้นะครับเราส่งผักเสร็จหมดแล้วเนาะ ก็กำลังมาหาข้าวกินนะครับกินลาบวันนี้กินลาบเกินร้อยที่โคราชนะครับแถวหนองไผ่ล้อมใครอยู่โคราชก็มากินได้นะครับร้านนี้อร่อยเนาะโอเคครับวันนี้ก็ส่งผักเสร็จแล้ว100 กว่าโลก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ไปละครับบ๊ายบายครับ